ก็โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมเบียนเดิมอ่ะพี่น้องมื้อนี้ก็อยู่กับหน้าค่ายครับผม พี จี สล็อต ดอท เกม วาซานครับผม เอาพี่น้องพามาเล่นเกมพ่อใหญ่ขาย Sushi Oishi เนาะครับผมเนาะ กะทุนพันหาครับผม bet ที่ห้าสิบเนาะพี่น้องครับผมตามสไตล์ครับผมก็ตามเงินทุนครับผม ก็มาเล่นให้เมืองเป็นแนวทางเนาะครับผมพี่น้องเนาะเพราะว่าหลายคนขอมาว่ารีวิวเกมไม่นะครับผมแอดเล่นให้เมืองได้ครับผมจัดไปครับผมบ่มีปัญหานะพี่น้องเนาะอ่ะกับคำเตือนครับผมไม่แนะนำให้เล่นตามครับผมรับชมเพื่อความบันเทิงเดียวพอนะครับ จะได้ก็ตังฉันจะเสียก็ตังฉันว้าซานนะพี่น้อง <laughs> เอาอันกับเมืองอย่างเดียวครับผมหามเมืองตะเลิดคำว่าสล็อตเนาะครับผมพี่น้องเนาะมันสิบ่ม่วนครับผม <laughs> ดูเพื่อความเพลิดเพลินสนุกสนานเนาะครับผมพี่น้องเนาะอ่ามาเข้าเรื่องครับผม กะ คันให้ผมผมเคยเข้าไปลองเมื่อแล้วผมพี่น้องผมว่ามันเป็นเกมที่แบบว่า รายจ่ายมันบ่มันบ่ปานใดแหมพี่น้องมันบ่แม่นรายจ่ายแบบ future มันเขาเอิ้น future บ่ <laughs> มันเปลี่ยนแบบว่าบ่ค่อยโอเคครับผมคันมันเป็น Y นี่สิโอเคกว่าครับผมแต่อันนี้มันเป็นแบบว่าเปลี่ยนเป็นตัวอันนั้นอันนี้แหม ผมก็เลยมองว่าโอกาสที่มันสิแตกแตกยากครับผม ก็เลยว่าถามว่าน่าเล่นบ่ผมก็บ่ปานใดครับผมบ่มักเลยครับผม <laughs> เอาเอาเอา เป็นหยังนี่โอ้ยว่าแต่ค้างอีกพี่น้องเอ้ยอ้าข่อยก็ฟื้นเรียบร้อยเนาะพี่น้องครับผม ฟื้นเรียบร้อยแล้วครับผมหัวแต่ตื่นครับผมร้อนครับผม <laughs> ฝนก็บ่ตกโอ้ยร้อนกระดอครับผมนอน <laughs> นอนบ่หลับครับผมก็เลยตื่นขึ้นมาหาปั่นให้มึงเนาะ อ่ะครับผมก็มีคนขอมาก็จัดให้บ่มีปัญหาผมเนาะเข้าเรื่องครับผม หลายคนอยากเมืองแนวทางก็ทุนพันหาพอครับผม บ่อยากไปยองมันเอ้ยมันคือหมุนโดนเนี่ยโอ้ สีแรกๆว่ามื้อนี้พี่น้องคนเล่นหลายบ่จั่งใดวะ เนี่ยเห็นบ่ครับผม คูณสิบห้าคันถูกบังแบบเต็มกระดานนี่คืออยู่เอ้าพี่น้องบางนี่ก็ เต็มเครื่องครับผมพี่น้องเอ้า <laughs> หวานเจี๊ยบพี่น้องรางวัลโกงดูพี่น้องเว้ย เมืองหลวดครับผมผู้น่ะระดับซูเปอร์ ห้าพันเจ็ดร้อย พี่น้องหวานเจี๊ยบไปหนึ่งทีครับ <laughs> เอาคักคือครับผมเอาบางนี่พี่น้องก็ เต็มเครื่องครับผมพี่น้อง <laughs> อากาบข้าวครับกาบข้าวพี่น้อง <laughs> กาบข้าวครับกาบข้าว <laughs> มาจากเยียงเนาะโอ้บอกว่าท่านขาดคำมันแตกคักเว้ยพี่น้อง <laughs> โอ้หนึ่งกับคุณคุณร้ายเนาะครับผมพี่น้อง มันดีอย่างหนึ่งครับผม มันแบบมันพอมันเข้าฟิวฟิวเจอร์แล้วมันมัน มันบ่เสียเงิน bet แหมพี่น้องก็คือว่าจนกว่าฟิลเตอร์มันสิหายไหมมันมันดีตรงนี้แหล้วครับผม แต่ว่ามันก็บ่ค่อยจ่ายเนาะก็จักสิเว้าจั่งใดล่ะผมพี่น้องข้อยก็เลยว่าแต่ว่ามื้อนี้ฟุกเสยว่ะพี่น้อง <laughs> โอ้ยอะ กล่าวลาครับผมพี่น้องเนาะกับประมาณนี้ครับผมเกมพ่อใหญ่ขาย Sushi Oishi ครับผมเนาะก็แตกมาหมื่นเรียบร้อยผมทุนปัญหาเนาะก็หวานเจี๊ยบไปหนึ่งทีก็เศร้าๆเนาะพี่น้องไปๆ